และนี่คือตอนที่คุณขี้เกียจแปลภาษาอังกฤษ เฮ้ยคำนี้ยากจังวะ ตูใช้โทรศัพท์แปลดีกว่า และนี่คือตอนที่คุณเอาการบ้านไปส่งคุณครู เป็นไงบ้างครับ แป๊บหนึ่งนะ โอ้โห เธอตอบถูกหมดเลย เฮ้ๆโดนเราเหลี่ยมซะแล้ว ครูว่าเธอต้องลองไปคุยกับคนที่อยู่ในฟิลิปปินส์นะ เฮียกูไม่น่าหาคำตอบในโทรศัพท์เลย
Hi.
Hi.
What is your name?
My name is ครูครับ อะไรเหรอคะ ครูจะให้ผมมาทำอะไรครับ ให้มาคุยกับสัตว์เมียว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